กิจกรรมสวดมนต์ความเปลี่ยนพระปิดตาและหลวงพ่ทวดครั้งที่60วันที่8มกราคม2,569ครับบัตนี้เป็นครั้งที่60ตรงกับวันที่8มกราคม2,500 69าข้าพเจ้านายประสิทธิ์ทรัพย์แสงสีขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ปุณเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธมามุนีราชาสาสุนันตุสกโมขัตังสักเคกาเมีจารุปเปกิริศิกลัละตเตจันตวิเชวิมาเนติเปรเตจักาเมตารุวะนาคะหาเนเกหาวตุมหิเกเตผุมมาจะยยันตุเทวาชาล,า,า,ลา,าลาวิสาเมยักาขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาราวาจนางสาตุวเมสุนันตุธรรมาสาวนากาโลอายามาตันตาธรรมสาวนากาโลอยัมปตันตาธรรมสาวนากาโลอยัมปตันตา บรสวดนิมมการาศีคติขถาณะมุตสาปะคะวัโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัมมุตสาปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัมมุตสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบรสวดสจักิริยาขถานะติเมตรังอัญญพุทโธเมตรังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานณติเมตรังอัญญธัมโมเมตรังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานณติเมตรังอัญญสังโฆเมตรังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโตติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโตอัตถายาสัพปปานีนางบูเรตวะปรามีสภะปโตสัมโพติมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหนตุสัพพปัตถวามหาการุณิโกนาโตหิตายาสัพปปานีนางบูเรตวะปรามีสภะปโตสัมโพติมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหนตุสัพพปัตถวามหาการุณิโกนาโตสุขายาสัพปปานีนางบูเรตวะปรามีสภะปโตสัมโพติมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหนตุสัพพปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอดังสมยังภควาสเกสุวิหะลติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนัสติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสะเปเหวะอรหันเตหิตาตาหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปปิตาหุนติภควันตังทะตนายาภิกขุสังขันจะอัตโคจตุนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตถะโคิอายังโกภควาสเกสุวิหะลติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนัสติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสะเปเหวะอรหันเตหิตาตาหิจโลกธาตุหิ ปกวันตังตัตนาอยาปิกุตังขันจะยันนูยันนูนะมายังปิเยนะปกวาเตนุปัสสะกมือยามาอุปัสสะกมิตาวะปกปโตสันติเกปาเจกกะท้าปเสนยามติอัตโคตาเทวตาเสยทาปินามาพลาวาปุริโสสัมมิชิตังวาภาหังปัสสะเรยยัปัสสะริตังวาภาหังสัมมิเจยยเอวเมวัสุตาเวเสสุเทเวสุอันตาราหิตาปกปโตปุระโตปะตุระหังสุอัตโคตาเทวตาปกวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังทั้งสุเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาปกปโตสันติเกอิมาคาตังอภาสิ มหาสมาชิกวนแลสมาชิทวามายาสมาคิตาอาคต์สามารอิมังตมสมยังตากิตายาวะอปราชิตาสังคันติแตโกอปราชิวตาปะวโตสันติเกอิมังคตังอปราชิตาตระบิกชโบสมาทางสุจิตังอัตโนุชกามังคังสุสารติวะเนตานิคเหตว่าอินทริยานิรักติปันติตาติ อัตคุอาประาเทวตาปกปกรโตสันติเกอิมังคาตังอภาสรียะตวากิลังเชตวะผลิคังอินทกิลังโอหะจมะเมชัตเตจรันติสุทาวิมลลาจักุมาตาสุทันตาสุสุนะคาติอัตคุอาประาเทวตาปกปกรโตสันติเกอิมังคาตังอภาสรียะเกติพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปยภูมิปะหายมนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตคุคาปกวาปิกุอามันเตสิยปพุเยนะปิกเวตาสาสุโลกธาตุสุเทวตาสันิปติตาหุนติตถาคตังทัสนาายิกุสังัยยะปิกเเวอสุงออตติธััมาทนนรหโสััมมมาสพุทธ ปรมาเยว,วะเทวตาสันนิปฏิตายให้ทเสยถาปิมายัางเอตาระหิเยปิเตพิโกเวโพิสันติอนะคตมะตานังอรหันโตสัมมาสัมพุธธทธเตสัมปิปะกวันตานังเอตประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตายโพฟิสันติเสยถาปิมยายังเอตาระหิอาจิชิสามิพิโกเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิพิโกเวเทวกายานังนามานิเตศิสามิพิโกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาราสาธุกาังมานาสิกโรุธาภาสิสามิติเอวอมพันเตติโกเตปิคุโวัโตปัจจโสสุขภาวะเอตตะวจร สีโลกมณุกสามิยะทปุมาตาสิตายสิตาคิริทัลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสารีนาโลมหังสัพิสัมุโนโอทาตมัะสุทาวิปัสสนะมนาวิลาภิโยปัสเตยตวะวนกาปิปตะเวตโตอมันตยิสัทาสวกเสเีรตเทวกายาภิกันตาเดวิชานาาภิกโวเตสอาตพะมะกรุงสุตวาพุทธสสนาปเตสัมปะตุระหุยานังอมนุสานสนอเปเกสตมัตตุงสหัสังอตัสตริสตังเอเกสหัสสานังอมกุสัุทัส มาตโตอามันต่ยิสัตตาสาวะเกศสาเนและเตเทว่กายาพิกันตาเตวิชานาตาริกโมเยวหังกิตรียิสามิกิลาหิอนุปุปโะสัตตัสหัสสาวยาฆ่าภูมากับิลาภทวะอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมัทมาณาพิกโมงภิกุณังสมิติงวนังชาตสหัสสาเฮมาวตายาคานาณาตวานีนอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมัทมาณาพิกโมงภิกุณังสมิติงวนังสัตตาคิลาติสหัสสาวะยาฆานาณาตวานีนอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสสินัโนมิงัทมง อิเจเตโสลาสหัสายาานนตวาีโอิทิมันโตจุติมันโตวณะมันโตยาสติโนมัธามนาภิกขมุภิกขุนาสมิติงวณังเวสามิตาปัญจสตายาฆานันตะวานีโนอิทิมันโตจุติมันโตวะันโตยาสติโนมัทธามนาภิกขมุภิกุนาสมิติงวนังคุ้มพิโราชัหโกเวปุลาสนิเวสนาพิญโยนาสตาสาหัสายาฆานาปิยุปัสสติคุมพิโราชักเหโกโสปะคตมิติงวณังปุริมจติทั้งราชตาตะลทุปัสสติกันตาปานังอธิปติมหราชยาสติโสปุตตาปิตาสาว Kakinan jati sang laca wilu lahu dapat sah tati kuman tanang adi pati mahal pita tapa woi nena ma Iti mento cuti mento wena mento ya sasi nomo mana api kamu piku na semiti wena. Maci manca ti laca wilu pako Pasata tati na kanang adi pati mahal laca pita tapa woi nena ma Iti mento cuti mento wena mento ya sasi nomo mana api kamu piku na semiti wena. Putaran jati laca kubelo dapat sah tati ya kanang adi pati mahal laca pita tapa woi nena ma อิติมนตุจุติมันตัวนะมันตัวยสตินโอมอธามมนาภิกาโมภิกุนเนศมิตินมนาปุริมาศทั้งต่ต่ละโตตะกีเนาวิลูลาโกปาชิเมนาวิลูปะกเวโลตะลังทีทั้งจตารโลเตมาราชตมรมตาจตุโลทิสะทันทัลมานาทั้งสุวรรณีกบิลวัตเวเตทั้งมายาวิโนท่าตากุวันจานิกาตธรรมายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตธา วิปูจะวิปุโตสาหะจันทโนกรรมเสโทจากกินุนคันธุนิคันตุจะปานาโทอุปมามโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนโจะขันทภโณโรราชานุสัพโอะคูปัญจสิโคเจวติมพารูสุริยวะจะสะอเตจันเยจะราชาโนุขันธภาสหราชุพิโมทามนาภิกขามุปิกุณาสมิติวณัง อาถาคูนาปัฏฐานาฮาเวสาลาสหัสกัสกากัมภะลาสัตตะอาคูปายาคตสหายาติพียามุนาทตาลาทัจอาคูนาคายาสสีโนเอราวันโนมหานาโคโซปะคัสมิติมวนังเยนะขาราเชสหาสหารันติทิปาติชาปคิวิสุทธจักคูเวหายาสเตวนามะชบาตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาขราชานามาสีสุปนาโตเขมมะมากาสิพุทโธสานาหะหิวาจาหิอุปวะยันตานาคาสุปนาสรางนามะกังสุพุทธังชิตาวาจิราหะเตนะสบุทังอตุราสิตา พาตรวาสวัสเซเตอิติมันโตยาสสินโกลกัญชามหาพิสมาอรุอสุราธานเวกษาเวปาจิตติสุจิตติจปหาราโทนมุจีสหสัตตันจพลิปุตานางสเพเวโรจนามกาสนาหิตวาปลิงเซนังราหูพัะทุมปาคมุงสมโยธานิพัทันเตพิุ้นางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคามุวรุณาวรุณาเทวาโสโมใจยาัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสินโนทัศเตเตระทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวณนะวันโตยัสสินโนโมทัมมานาภิกขมูปิกุณณสมิติงวันังเวนทูจะเทวาสหฮลีจะอสมาจะทูเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตานักตานิปุรกิตวาอากุมันทวลาหกาวัสุนะวาสโบเสโทสะโกปะคาบุรินทาโททัศเตเตระทากายาสเพนาน กามภิกุนังสมิติงวะนังอาถาคู่ถาภูเทวาชลาลัมกิสิขาริวะอริตกาจารโอชาจ่าอุมาปุภานิพาติโนวารุณาสหะธรรมาจะอัจจุตาจเนชกาสุเลยารุจิลาอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัดเสตเตตธากายาสเพนอนาตะวันีโนอิธิมันโตชุติมันโตนัมมโตยาสติโนมะทธามนาภิกขโมภิกุนังสมิติงวะนังสัมมานามหาสัมมานามนุสามนุสุตมะคิดาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหะโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวยาสติโน ถ้าเศรษฐาธายาสเพนนะตวันีน้อยที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยาสสิโนมธาบนาภิกษุโมภิคุนะสมิติมุนาสุกากาลุมมหาอรุณาอากูเอขันธะตหาโอทาตขยะห์ปาวโมฆะอากูเทววิจักฉนะสถามัตหารักชามิสกาติยาสสิโนธนัยังอาคาปชุนโนโยติสาภิวัสติถ้าเศรษฐาธายาสเพนนะตวันีน้อยที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยาสสิโนมธาบนาภิกษุโมภิคุนะสมิติมุนาเขมิยาตุสิตายามากะทกาจายาสสิโนสัมพิทกาลมาเสถาโจตินามาจัสรสวานะนิ

สัตเทเตเทวนิกายาสเปยานาตวานิโนนามันวาเยนะอาคันชุงเยจันเยติทิธาสหะปูตชะติมักิลังโอคตินามนาสวังทถเคโมคตารังนาคังจันทวัสิตาติตังสุพรมหามาปรามโตจัปุตตาอิทิมโตสหะสังกุมารุติโสจัสโุปคสมิติมุนัสหะสภามมโลกาณังมหามมาปิเตติอุปปัโนสติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสทาเสถาอิสระอากูปเจกวาสสวติโนเตสันจัมชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเปอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเมฆมารเสนาภิกามิปัสสะกนาสมันทราเ นัพันธมัตุโูสมันตาปริวาริธามาโวมิทิเดโกจินังอิติตธรรมหาเสโนกันหาเสนาเปสเยปันินาตาลมหัดจาสารังกตวนร สารังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโครฐานะยันโตสวิชโกตถาโสปฏิทาวติสังกุโตอสยังวเสตันจาัพพังอภิญญายะวะวะกิตวันจักขุมาตาโตอมันตยีสัทธาสาภเกศาสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิจานาถะพิกขโกเตจะอาตัปะมังคุงสุตวาพุดัสสะสนาวีตารคีปกามุงเนสังลมมังพีอินชยุงสเพวิทิสังขามาภยติตายาสศิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกตาเตชเนสุตาหติ บทสวดจุลชัยยะปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาราตานะตายธรรมิกาเตชะประสิทธิปะสิเท,ทวานารายะปารเมสุดาสิทธิพัมหามาจ่าอินทาจาจาตุโลกาคัมภีรักคคตามุทธาภูตุงคังคาจาสาพามามาจายยปรสิทธิพวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณีธารณีอุทัติอุทัตินัตินัติชัยยะชัยยะฆาคนละตนละนิสใยนิไรใสเสนาเมรุราชาวชนนราชีชัยยะชัยยะคำพีระสมพีนาเคนานาคีปีสาจพูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธนมุกกาชาชัยยะชัยยะวารุณะมุขาสาตาชัยยะชัยยะจำปาที่นาคกุละคันถกชัยยะชัยยะฆาชนนะตุรงสุการะผู้ชงสีห์พยาคตีปาชัยยะชัยยะวารุณะมุขะยาตาชิตาชิตาเสนารีปุนาสุทีนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะะช ตระเลสาทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสานตินสาทธาชัยยะชัยยะมังกราดัญญาภวเกชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสสุราพูชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนุทั้งขณะชัยยะชัยยะราชาธิราชชายชัยยะชัยยะปตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปาเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมาเหสุโรหโรหินเดวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุราโกชัยยะชัยยะนาโกวิรุฬหโกวิรูปโกจันติมารวิ อินโทจะเวนัเตโยจากุเวโรรุโนปิจาอคิวายโยจากาจุนโฮกุมาโรทัตตาราทาโกอัทาราสัมหาเทวัสิทธิตาปัสอาเทโยอิสีโนสาวกัสภาชัยยะลาโมปวันตุเตชัยยะธรมโมจะสังโฆจ่าทสาปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสตีปวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายามาราสัจปาปิมโตปราชโยอุโกสยามโพธิมัเทปโมทิตาชัยยะตาธรรมหามะขณาเมเหสีโน ชชยโยปิพ <S ess> ุทธสศสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยอุโกสยามโมทิมันเทปโมทิตาชยตาธาอินทขณาเมเหสิโนชชยโยปิพุทธสศสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยอุโกสยามโมทิมันเทปโมทิตาชยตาธาเทวขณาเมเหสิโนชชยโยปิพุทธสศสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยอุโกสยามโมทิมันเทปโมทิตาชยตาธาสุปนาขณาเมเหสิโนชชยโยปิพุทธสศสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปราชโยอุโกสยามโมทิมันเทปโมทิตาชยตาธานาคขณาเมเฮสิ ชัยโยปิพุทธศัตสิริมาโตอายามาราสัจปาปีมาโตปราชโยโกสยามโพธิมันเทปปโมทิตาชยตาธาสภามหามขนาเมฮีสินชฉยันโตโพธิยามูเรสรยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยาสุเชยมคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปพระทวิปโขขเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคบัตโตปโมตติสุนักขตังสุมังคลังสุปาพะตังสุโหติตังสุโขโนสุหุโตจาสุยิสังพมหามจาริสุปทักขีนางกายะกรรมมังวาจากรรมมังปทักขีนางปทักขีนางมโนกรรมมังปณิฏ สนอโรคาสุกิตาโหธะสหัสเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวาสวิงฐานิอธิกตาธีคายุกาสธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพธาระขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินาศาสนายากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนระธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวรากาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระขังบทสวดธรรมานิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังพระวาสาวัตยังวิหารติเชตวเนอานากาปินอาณากะปินที่กัสสาอาราเมตตระโคพระกวาภิขุอมันเตสีภิกขวติพระทันเตติเตภิคุพระวโตปจัสรโซสุงพรวเอตตะโวจะอุปาทาวาวิภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาวตถาคตานังทิตาวสสถาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุชตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกรติิิสสพเังาาออนจตุป ปัาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาตตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกคาติต uh ังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุิตวะพิสเมตวะอาจิกติเทเสติบัญญเปติปัฏเพติวิวรติวิภาชติอุตานิกรติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสธตตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสัมมาอนัตตาติ ตัตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตาภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัททเปติวิวรติวิภาชาติอุตานีกรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิทัมาโวจ่าปะวาอตตะมะนาเตภิกขุเพระวโตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดพระเทกรตกถาแปลอตีตังนานวะเขเมยยะนปติกังเขอานาขตดังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ย่ติตําบหีนันตังอปจันอปปัตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาวิปัสสติอสังหิลังสังขปังตังวิธารมมนุปุลหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนอย่างจมแจ้งไม่งอนแงนอนคขนเขาควรเพราะคูณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณาสุเวยความเพียรเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังฆะรันเตนะมหาเสนนมาจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันทีตาตังเวระเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรื่องผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิด้านทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคะปัจเวคณะแปล สเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธธรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิญาต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนีิตต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายางกายโยอาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาโนครั้นปราศาวิญญาณชุดโทอันเก่าทิ้งเสร็จแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงครางอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฝืนนี้รัทสังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตะสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหรออุปปาทวยธรรมินโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัต,รตารัรดิจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหามริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนทีิเมเอธาส บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกรรมังสัพเพหิพระเตหิกตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะสมิงฐานเนีธิคตาทีคายุกาสธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปอมุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปอมุญจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปอมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปอมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปอมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปชัยยะสุกิตาโหนตุทุกขาปองมุญจันตุสัพะ สามารถตีนางสัมมิชันตุโวบอสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติปะขวานะโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติปะขวานะโมโพธิสัตว์อคติมายะอิติปะขวา ปฏิทานคถาญาติวตาสันติวิหารวปตินีทุเปกเรโปติกเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะปวันตุปูชิตาโสทิงกโรเดทวิยะละมันเลเทลาจะมาจานวมกาจะพิคโโบซาลามิกาทานปฏิอุปัสกาคามาจะเทส่านิคมาจะอิสลาสปานปูตาสุขิตาปวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอนัสัมภาวะสังเสราชาตาตะโวปปาติกานิญญานิกังธรรมวาลังปฏิจะเตสเพปิทุกะสะกรโณตุสังขยะธาตุจิรังสตังธรมโมธรรมตราจะปุคาลาสังโฆโหตุสมังโฆวะอัตายะจัหิตายะจัอัมเหระคตุสัทธโมสเพปิธรรมจารโนวุติงสัมสเะ ธรรมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุนสะเพปิปาณิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุติภาวายะสตาดังสมิทังเนตุเมธนิมมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังราคันติปุตตะกลงเอวังธรรมเมนะราชาโนปรชังราคันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนาคถาบทส่งเทวดาทุกขปตาเจนีทุกข์พยาปตาเจนีพยาสกับปตาเจนีสกาพนตุสพเพภิปานิโน,โนเอตาวตาจะอามิสัมปทังบุญญาสัมปทังทัพเภเทวานุโมท,นมท,าท,านนทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังตานตุสัทายาสีลังละขันตุสัพพะทาภาวนาพิรตาโหตุขจันตุเทวตาคาตาสุมงังคลคถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสภพกุฏานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตระโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตระโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตระสัพเพภูตาพรัปตาปเจกานัาจายังพระลังรักันตานาจเตเชยนาราขมณฐมิสัพโส สเพพุทธาพลตาปเจกานันจายางพลังอรหันตานันเตเชนาราขังมันทธรรมมิสัปโสสเพเพพุทธาพละปตาปเจกานันจายางพลังอรหันตานันเตเชนาราขังมัทรมิสัพปโสสัพเพพุทธาพละปตาปเจกานันจายางพลังอรหันตานันเตเชนาราขังมัทรมิสัปโสสเพเพพุทธาพละปตาปเจกานันจายางพลังอรหันตานันเตเชนาราขังมัทรมมิสัพปโสสัพเพพุทธาพลรตาปเจกานันจายางพลังอรหันตานันเตเชนาราขังมัทธมิสัปโ ปเจกานันจะยังฝลั่งอรหันตานันจะเตเจนาระคัมปทานมิสะพโสสเปพพุทธภระปตาปเจกานันจะยังฝลังอรหันตานันจะเตเจนาระคัมปทานมิสะพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมก้าอุทิถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมาราชินีนาถพระบรมาราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลายัย ขออน,นิสงส์แห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้นสุจริตมั่นคงเป็นสมมาอาชีพบรรชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยาก,ยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสมมาสัมพุทธเจ้าดำรงในความดีงามตลอดกาละนานอีกทั้งขอเทพเทวดลาทั้งหลายผู้ได้นุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรนน้อมส่อนุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายยอเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิงอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุ